แม่ว่าไงเฮียเบนมาเริ่มเริ่ม
ช่วงนี้ระเบียบวาทะศิลป์พาพี่น้องไปเที่ยวทางภาคใต้
เธอแป๊บหนึ่งนะ แล้วรักพี่ลองแลเนี่ยคือต่อจากโชว์เหนือเหรอ
ของ ไทยครับ
เดี๋ยวนะ
พร้อมกับฟังบทเพลงภาษาใต้
เขาเอาโชว์ใต้ไปต่อจากโชว์เหนือ แล้วเป็นเต้ยอภิสิทธิ์
กับศิลปินน้องเต้ยอภิสิทธิ์ครับ
ดิฉันให้เขาเป็นพระเอกหมอลำ
รักพี่ลองแล
ในใจที่ชอบมาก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 อีกคนนึงเลยอะ
เต้ยอภิสิทธิ์สวัสดีครั บ ลองแลสักทีสาวได้ใจ
คือหนึ่งสองสามสี่
รักกับพี่ลองแล
คือ รักพี่ลองแลสำหรับฉันอะ
ถ้าหากไม่หลอกจะบอกแม่ให้ไปขอดวงแด
ต้นฉบับคือเอกชัยศรีวิชัย มันคือการทำลายกำแพงของวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมใต้
ได้ดวงแด่มาเป็นคู่เกี่ยวแข
คือ มันเป็นวัฒนธรรมใต้ที่
น เมื่อคืนวันดี
ไปหนุ่มผู้ชายคนนี้ไปทำงานที่อีสานอะ แล้วหย่องน่ารักมากดูดิ
ส่งเสียงหน่อย
หย่องแต่งตัวแบบนี้คือน่ารักมาก เนี่ย
เดือนอายเดือนอายลมได้หน้าวาวเหน็บหนาว
แล้วเต้ยอภิสิทธิ์คือแบบ หล่อมากเธอดูชุดเขาดีไซเนอร์นี่คือ ดีไซน์ออกมาอย่างดี
ให้คนช่วย
ลูกปัดโนราพัทลุง original ค่ะพัทลุงก็ต้องโนราและผ้าปะเต๊ะที่ถูกต้อง แล้วดีไซน์ออกมาแบบสวยมากดีไซเนอร์คือ
อยากได้ดวงแด่น้องมา
รสนิยมดีสุดๆโอ้โหแล้วคู่สีมีเท่านี้เลยนะคะน้ำเงินดำ ขาวจบไม่ต้องเยอะอะไรกว่านั้นแล้วแล้วเวที แอล อี ดี ค่อยไปไปสนุกที่ แอล อี ดี เอา ผู้ชายคนนี้เหมาะกับการเป็นอีกหนึ่งคนสำหรับหมอลำไอดอลสำหรับฉันนะ คือถ้าสมมติวันนี้ เขาคือคนที่เล่าเรื่องว่า วัฒนธรรมไม่มีกำแพงแล้วอะ ทำไม เนี่ยแล้วโชว์หมอลำแล้วมีท่าโนรา
สาวได้ใจดี
ทำไมเราไม่ควรที่จะ ให้เขาเป็นหมอลำไอดอลหรอดิฉันถามนิดนึง
ไม่หลอกจะบอกแม่
เข้าใจปะ
ให้ไปขอดวง
ศักดิ์และสิทธิ์เขามากเพียงพอในการเป็นหมอลำไอดอลคนต่อไปเว้ย
ลองแลอยากได้ดวงแด
เนี่ย แล้วหย่องน่ารักมาก และเต้ยอภิสิทธิ์เป็นคนที่น่ารักมากนะคะดิฉัน ตอนนี้เขาเสิร์ฟมากเขาเสิร์ฟคนดูมากคือดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริงนะคะกับตาโตชิสนุพงศ์แต่ว่าดิฉันอยากให้เขาเป็นคู่จริง
เดือน
<laughs> คือเขาเสิร์ฟมากเขารู้ว่าคนดูอยากดูอะไร แล้วเขาก็เสิร์ฟคนดูมากตอนนี้ตาโตชิสนุพงศ์แล้ว
อยากได้คน
คือดิฉันรักทุกคนเลยนะตาโต เต้ยอภิสิทธิ์พิมพ์อ๋อมแอมทุกคนมีเสียงศักดิ์และสิทธิ์มากพอในการจะเป็นหมอลำไอดอลได้แต่
ลองแลอยากได้
ดิฉันอยากจะบอกถึงผู้ชายคนนี้ว่า คุณคือแคนดิเดตของรอบชิงหมอลำไอดอลที่สมศักดิ์ศรี มากๆสำหรับปีนี้ และคุณพี่ก็คือแบบ คือเป็นแชมป์หมอลำไอดอลได้สำหรับฉันนะตอนนี้ให้ให้ครูสลาให้ครูบาอาจารย์ไปเลือกอืม ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ให้ครูบาอาจารย์ไปเลือกเออมันโหวตนี่นา มันโหวตนี่นา จบละ